เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเกม Destiny Girl นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับเกมนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเกมได้มีการประกาศออกมานะครับ ว่าตัวเกมกำลังจะปิดตัวลงในไม่ช้านี้ ทางเพจก็ได้บอกมาประกาศนะครับว่าเรียนกัปตันที่รักทุกท่านขอขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการสนับสนุนและความรักที่มีต่อ Destiny Girl โดยตลอดเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักและให้บริการแก่กัปตันทุกท่าน ถึงเวลาต้องจากกันแล้ว จะทำการปิดเซิร์ฟถาวรในวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานะครับ วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 10 นาฬิกา เกมจะปิดการดาวน์โหลดและเติมเงินทุกแพลตฟอร์ม 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา เกมจะปิดให้บริการถาวร ก่อนที่จะปิดเซิร์ฟเวอร์ กัปตันทุกท่านสามารถเล่นเกมต่อไปได้หลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างทางการแล้วข้อมูลบัญชีและตัวละครทั้งหมดจะถูกลบล้างขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนอีกครั้งหวังว่าจะมีโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อรับใช้ท่านอีกต่อไป ทีมปฏิบัติการ Destiny Girl นะครับก็เสียใจนะครับเกมนี้ก็ไม่นานมานี้เขาเพิ่งจะประกาศมาว่าฉลองครบรอบ 2 ปี แต่ดันกลับมาเซอร์ไพรส์พวกเราด้วยการปิดเกมนี้แล้ว เดี๋ยวนะธาตุลมผมจะเอา ผมโรบินฮูดผมขาดตัวเดียว เอ้าตู้นี้ไม่มีโรบินฮูด ผมจะหาโรบินฮูดจากไหนดี ช่างมันละกัน ถ้าไม่มีเราก็จะสุ่ม ตู้นี้เล่นแล้วกัน ผมดองมาเกือบ600เหรียญแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเกมจะปิดแล้ว เอามาสุ่มเล่นให้หมดเลย รัวๆรอรอ ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุง ผมไม่รอละ ผมไม่รอละ ผมจะไป ผมจะสุ่มให้หมด ผมไม่ไหวแล้ว อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะเพื่อมาใช้ในวัน ที่จะปิดเกมเนี่ยนะ ทำไมแอดมินต้องทำแบบนี้ ให้เล่นต่อสัก1 ปีไม่ได้เหรอจ๊ะ ตัวละครก็ไม่เข้ามา ผมเสียดายมากเลยอยากให้ค่ายที่มันดีกว่านี้แล้วเอามา แบบให้เราเล่นแล้วก็ ให้แบบตามเซิร์ฟญี่ปุ่นให้ทันอ่ะ ค่ายนี้มันแบบมันจบตั้งแต่1 ปีก่อนนะล่ะ หลังจากฉลองครบรอบ1 ปีอ่ะแล้วก็1 ปีครึ่งอ่ะ ผมว่ามันจบลงตรงนั้นแล้วนะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วแหละ แต่ก็เนาะเกมนี้ก็ดันไปต่อจนถึงเดือนนี้เนาะแต่ก็ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับก็ลาจากกันด้วยกันกดรัวๆแล้วกัน เรามีอะไรเราก็ใส่ให้สุดให้หมดเลยฮะเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดไป ไปให้หมด แล้วก็ ลาก่อนครับเกมนี้ก็ผมมีความสุขนะผมได้เล่นมา ผมก็เล่นแต่เปิดเกมมาแล้วนะแต่ผมเล่นว่าผมไม่ได้เล่นแบบ ID หนึ่งยาวๆมาผมเล่นหลาย ID เพราะว่าเล่นไปสักพักเบื่อทีมนี้ก็ แหละขายทิ้งรอทิ้ง เอามาสุ่มเพชร เอาหินคริสตัลมังกรสุ่มเล่นดีกว่า เราจะได้ลาจากกันนะแล้วก็ มีอะไรทรัพยากรอะไรก็ใช้ไปให้หมดแล้วกัน ว่าเป็นคลิปอำลาแสนสุดเศร้าด้วยการฉลองครบรอบ2 ปี คนจะดีใจหรือเปล่า หรือเสียใจดี สีทองฮอนด้าตัวใหม่ ไม่มี สีทองอีกแล้ว นักไรเฟิล จำชื่อไม่ได้แล้วก็ เอาตัวช้ำอีกแล้ว เกลือไหนเกมจะปิดแล้วขอแบบทองสัก10 แถบเลยได้ไหม ชิโอเมะมาจบเรียบร้อยเพชรหมด อัพตัวละครกัน มีอะไรก็อัพให้หมด แลกมา เงินแลกมา หินเปิดขั้นแลกมา เหลืออะไรอีก กล่องนี้แลกมาให้หมด เงินมา EXP มา เงิน แลกมาให้หมด มีอะไรจะเสียละ มา เบิกมาใช้ให้หมด มา ดองมาซะเยอะสุดท้ายไม่ได้ใช้อะไรเลย หมดเพียงเท่านี้ละเอาไปผลาญเล่นดีกว่า ไปที่จดหมายไม่มีอะไร เพื่อนไม่มีอะไรไม่รับ ออกกิวได้ไหมผมว่าผมออกกิวเลยดีกว่า แล้วก่อนนะทุกคนผมไปแล้ว เอาไม่ได้โอ้ ติดสู้นั้นนี่มา สู้ระหว่างกิวศึกระหว่างกิว ช่างมันแล้วกัน เราไปอัพตัวละครกันก่อนดีกว่า
この世で私に盗めないも。
ไม่ได้ ตัวไหนมีเศษครบก็อัพมา ไม่มี มีนี่น้องไรเฟิล
私はただ
เวล120ก็ยังดีฮะ มีอะไรก็อัพไปให้สุดกันทรัพยากรเหลือ
強くならなきゃ。もっと強く。
ๆเรียบร้อยแล้วต่อไปตัวไหนบ้าง ปั๊บ ชิโยเมะผมเพิ่งได้มาสดๆนะปั้นเลยแล้วกัน
ねえ。
ฮอนดาด้วยปั้นฮอนดาก่อนแล้วกัน ให้ตัวใหม่ปิดท้าย2ตัว
久々。
ได้ฮอนดากับชิโยเมะ ผมไม่มี2ตัวนี้เพิ่งได้มา
久々
จริงๆอ่ะถ้าแอดมินเขาเอาตู้ตัวละครที่เป็น
にドキドキしちゃ
SSR แล้วก็เอามาลงตัวม่วงเนี่ยผมน่าจะได้พวกนี้เวล200แล้วล่ะเพราะว่า
ドキドキし
ตัวม่วงผมนี่เต็มคลังแล้วแต่ใช้ไม่ได้ไงเอาแลกตัว UR ก็ไม่ได้ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรตัวม่วงเนี่ยดองไว้เป็น200-300แท่งเลยเนี่ยคัมภีร์ เอาไปเวล60ไป80
わちはあなた様にご
ปุ๊บ80
わちはあなた
แล้วก็ ตัวไหนบ้างที่อัพได้อยู่ตัวนี้อัพได้อยู่
なんて
เอามา
人たちに争わせておけばいいのよ。
หนึ่งสองครั้งครั้งที่ 3ไม่พอละ
退屈で。
ต่อไปใครเอ่ย เอาชาตัวนี้
大陸に
มีเศษใช่ปะไม่มี70ไม่พอเปิดล็อกดาวน์ มาชลมันมาอัพหินให้ปุ๊บ
自分のことを。
27ต่อไปใครอีกมาเอาตาวิอุส
私にとってあなたと再会できたなんて
เปิดมา 43 44
夢みたいなことなの。
44ได้แค่44ต่อไป
この世で私に
ไปให้สุด
ないものはない。
ไปโรบินฮูดจังไปให้สุด ไปที่เท่าไหร่13ต่อไปชลมันผมแล้วก็เอาไปเอาจดหมายรักไป
ですが。
ไป ถึง40ไหมไม่ถึง35โอเค ตันแค่นี้ละ ต่อไปเราจะไปผลันตรงไหนต่อตรงนี้อัพไปให้สุด ไป69 70หมด ต่อไปอัพ นี่แล้วกันอัพโล่เพราะว่าเราเล่นอยู่ชิเตรุอัพไปให้สุด ไปตันละต่อไป นี่เวทมนต์แล้วกัน ต่อไปมังกรมา ไปพันธสัญญาก่อน พันธสัญญาเปิดให้หมดพันธสัญญาเปิดให้หมด เราไม่มีอะไรจะสั่งเสียแล้วไปเปิดมาได้พลังมา10 ล้านแล้วไปมังกรเอาตัวมังกรใหญ่สุดที่แลสุดกันเอามังกรสีแดงดีแล้วกันที่แจกฟรีมา อัพมา อัพไปยาวๆ ต้องเร็วกว่านี้ ไป6หลัก6นะฮะ7 8 9 100กว่าแล้ว101 116ฮะทรัพยากรแล้วก็หมดแล้วขึ้นมาเท่าไหร่นะ34 ล้านใช่ไหม นะขัดเกลาให้หมดนะผมไม่มีอะไร จะต้องดองมาแล้ว จริงๆจะดองไว้ปั้นมังกรลมนะแต่มังกรลมไม่น่ามาให้เราได้เล่นแล้ว ก็ ถ้าเกมประกาศว่าจะปิดแล้วก็ไม่ ถ้าเกมใจดีก็จะเอาตู้ทั้งหมดมาให้เราสุ่มเล่นแต่ถ้าเกมไม่ใจดีคือปล่อยทิ้งร้างไปก็ไม่มีตู้อะไรมันก็ว่างเปล่าแบบนี้ก็ไม่อยากเล่นเลยนะ มันโล่งโจ้งมันไม่มีอะไรทำละ ก็มาตี arena เล่นกันนะไอตี ด่านธรรมดาเล่น ด้วยกัน คุณหนึ่งมัน รู้สึกช้าไปแต่ก็ดูเพื่อความอรรถรสแล้วกันนะ เราจะไปกันแล้วก็ ขอเวลาสักพักหนึ่งแล้วกัน เสียเวลานิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะจากกันแล้ว ทีมผมจะชนะไหมเนี่ย ชลมานไปอันตี
究極の技をお見せしよう。
ปุ๊บป๊อป
伊藤修羅
บลินเขาอันตีมา
灼熱の炎よ。
อุ้ยแรงเวอร์
どうやら本気を出さなあかん
ถ้าลงผมแพ้ธาตุไฟด้วยไงมันก็เลยแรงนะ
私を守
สับมาตาย ภูมิคุ้มกันก็ช่วยไม่ได้ มันไหลคิดขึ้นไป
一心。ルートワインディン
ขังได้หนึ่งตัว สับไปไม่ตาย
彼の前で
อีกทีนึงตายละ โยชิเตลุผมนี่คือแบกสุดในทีมแล้วเนี่ย ตายไม่ตายอุ้ยจะตายแล้ว ไม่ใช่ฝั่งเขานะโยชิเตลุผมจะตายแล้ว ฮิวสวย
どうやら本気を出さなあかんみたいよね。
สับมา ไม่ตาย
感じましょう。
โอ้
波動を。これで終わり。
ไม่ยะ
炎の
กลางโล่มาอย่างเงี้ยสะท้อนน้ำเมตรครั้งสาม ตาย ตาย ตายสวยฮะตายแล้ว โดนเผาไม่ตายไหมเนี่ยโยชิติรุ <laughs> ตายจริงด้วย
巨人だ流派。
ไม่รู้ว่าฆ่าได้หรือเปล่านะเหลือ2ตัวที่ไม่ค่อยมี damage กดข้ามเลย ชนะต่อไปเราจะมาตี arena เพื่ออำลาทุกคนครั้งสุดท้ายพลังเยอะกว่าไม่เป็นไรนะฮะเราพลังจะน้อยกว่าแต่เราพร้อมใส่สุดไง มาเลยฮะผมพร้อมบวก โยชิติรุเขาสับมาเอาตาเขาสับคืนมาโอ้โยชิติรุผมเกือบตาย
少し
แล้วก็สับคืนไปก็เกือบตายเหมือนกันนะ มา ฮิว พอทำไปผมไปแล้วก็รอฮิว อย่ากระเด็น กระเด็น3
風の呼び声を感じなさい。
ฮิว สับอุ้ยไตสี่บอกแล้วโยชิติรุผมของจริง อย่าตาย ตาย <laughs> ตาย หลบไปอีก ภูมิคุ้มโอ้ตายไม่ได้มีภูมิคุ้มกันเลย ไม่นะ support ผมตีกับ damage ไม่กระเด็นนะนี่แน่ นี่แน่ มาดิอย่าตายอย่าตาย อย่ากระเด็น ภูมิคุ้มกันฮิวสะท้อนไป damage ฮิว อย่าตาย กลางภูมิคุ้มกันมา ไม่ตาย ฮิว นี่ เอ้าผมชนะเฉยเลยเนี่ย ไม่ตายคุณก็ต้องตาย อย่ากระเด็น กระเด็นเฉยเลย ตายชนะ
いい勉強になったんじゃないでしょうか。
ชนะเพราะภูมิคุ้มกัน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ ก็ผมจะไปหาเกมใหม่เล่นแล้วกัน เอาไว้เจอกัน คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ไว้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนชื่อในการอำลาทุกคนแล้วกัน ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น ภาษาไทยได้ไหมลาก่อน ลาก่อน ไม่ได้ ทุกคนจะตกใจผู้หญิงในแป้นพิมพ์ผมแล้วกันครับว่าเป็นสาวสวยขนาดไหน สำหรับผมจะเปลี่ยนชื่อว่าไซโยนาระแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ครับไซโยนาระ คำว่าไซโยนาระนี่เป็นคำที่ไม่น่าได้เจอกันใหม่แล้วบายครับ